สวัสดีครับตอนเช้านะนะทุกคนครับ วันนี้อากาศดีมาก วันนี้เราจะพาเข้าป่าเหมือนเดิมครับ
นะนะนี่ แต่น้ำเดี๋ยวเราก็จะลงมาล้างรถตรงนี้นะครับนะนะ สวัสดีนะนะครับทุกคนครับวันนี้ ผมก็จะเข้าป่าครับวันนี้ฝนตกเลยใส่เสื้อกันฝนมานะครับ ใส่เสื้อกันฝนมาเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าป่าครับเดี๋ยวไปชมข้างในครับนะนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่เจ้าปู่แม่ปู่นะครับก่อนที่จะเข้าวัดผมก็จะมาไหว้แก ให้ปกป้องรักษาให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้ากันแล้วครับ ให้ติดตามผลงานด้วยนะครับผมครับนะนะเจอกันข้างในป่าครับวันนี้ฝนตกด้วยลำบากหน่อย นี่เส้นทางตอนเข้าครั้งแรกนะครับ ลำบากขนาดนี้เลย ขอให้กันยาวๆเลยครับ นี่เราเจอจุดน้ำ นะครับนี่ จุดฝนตกด้วยครับทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ น้ำไหลลงดอยครับธรรมชาติมากเลย ยอดเลยครับตอนนี้ เจ้าเว็บจุดของเราต้องใช้น้ำ ไปครับโอ้โห โดนทางนะครับปิดแต่เราก็จะไปให้ได้ครับ เรามาข้างในครับตอนนี้ต้องขับลุยน้ำ ใช้เกียร์หนึ่งแล้วกัน ลุยน้ำต่อครับ สุดยอดเลยครับ ฝนตกก็ยังมีนะนะเขามาหาอยู่นะครับ หน่อไม้ไร่ด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาเอา ติดตามข้างในครับ ครับนะนะครับตอนนี้เราก็มาถึง หมายของเราครับที่ว่าเราต้องหา เห็ดกันก่อน นี่มาแล้วครับเจอเห็ด ชะโงกสีเหลืองนะครับ นี่ครับ นะครับ ครับนะตอนนี้เราเจอฝนนะครับ ตอนนี้เจอฝนมากเลยเดี๋ยวเราต้องรีบเก็บ หน่อไม้ละแล้วเราก็ ลงไปตรงนี้ฝนตก ฝนตกมากเลย นะครับ ฝนตก จะทำให้การถ่ายถ่ายยากหน่อยครับ ช่วงนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมขอไปเก็บ หน่อไม้ก่อนนี่ข้างบนครับธรรมชาติมาก แต่ก็มีป้าป้านานายังมา หากันอยู่นะครับ วันนี้ต้องชุ่มฉ่ำแน่นอนฝนตกครับสู้ๆครับ ก็มาหาหน่อไม้ครับในป่า เราก็เจอละ เจอก็เจอเยอะนะครับเพราะว่าถ่ายทำไม่ได้ฝนตกนะครับ เราก็หักเอา หักเอาครับ นะครับตรงนี้เราก็ มาหาหน่อไม้กันในป่า นี่เราก็ได้เยอะพอสมควรละ ฝนฝนก็ตกด้วยแล้วก็ตามหาหน่อกันต่อไปครับแล้วก็อย่าเดิน ออกไปจากป่านี้ก่อน สัญญาณก็ไม่มีนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวด้วยเนาะ อยู่คนเดียวด้วยกลางป่าเลย เราต้องค่อยเดินอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะเราเจ็บไปเราก็ไม่มีใครมาช่วยนะครับ ก็คือตัวเราเอง เริ่มเหนื่อยละ นะครับบรรยากาศนะ ป่าหมดเลยเดี๋ยวเราก็ต้อง เดินออกไปอีกดอยหนึ่งละ นะครับตอนนี้เรากลับละ เรามาดูผลงานเรา มากับเจ้าเวฟเวฟคันเดิม หน่อไม้ครับ นี่หน่อไม้เราก็ได้เยอะละพอละ ฝนก็ตกด้วยครับบรรยากาศรอบ รอบรอบป่าครับ ฝนก็ยังตกเราต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเยอะครับ ครับผม กลับออกป่ากันครับ วันนี้ฝนก็ตกแล้วครับเราต้องออกป่าละไปหารถก่อน ครับ นี่ธรรมชาติจริงๆนะครับ วันนี้ได้เห็ด ชะโงกเหลืองสามลูกนะครับ ไม่ออกเลยข้างบนนี้ได้แต่ก็ได้หน่อไม้กลับบ้านครับ เราต้องกลับ เจ้าเว็บเราก็รอละ เราสแตนบายกันกลับบ้าน เจอกันข้างล่างนะครับมานะนี่ครับเจ้าเว็บของผม ต้องเดี๋ยวออกเดินทางอีกสี่โลนะครับ ฝนก็ตกด้วยนะครับ นะครับ นั่นนะเราฝนตกที่หมอกลงครับบริเวณรอบๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ดอยสูงมากเหมือนกัน หมอกลงเลยครับนี่บรรยากาศเลยครับ ยอดเดี๋ยวเราก็ได้ลงทางนี้ครับ กระถินครับนานาสวยๆเลยเด็ด ไปดีกว่า ไปกินกับน้ำพริก อืม กินกับน้ำพริกดีกว่าครับ กินกับน้ำพริกอร่อยนะครับนะนะ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกันต่อนะครับนี่เราก็ว่าข้างทางเราก็ได้หน่อไม้ ไร่นี่ก็เป็นหน่อไม้ไร่ บริเวณนี้นะครับ ผมก็หักข้างทางนะครับ นี่ครับมาละเราเปิดทาง ฝนก็ตกด้วยครับ ค่อยๆไปแล้วกันครับถ่ายให้นานาดูครับเส้นทาง เส้นทางที่เราจะออกไป มันยากแค่ไหนครับกว่าจะมาครับน้ำก็ เริ่มมาแล้วครับ เราก็ค่อยขับไปครับ ตรงนี้พี่พี่เขายังหาหน่อไม้กันอยู่ข้างล่างอยู่นะ ข้างบนก็มีครับข้างบนเจอรถอยู่สองสามคันครับเราก็ต้องมาตรงนี้ครับเห็นหน้าโอ้นี่เขาทำร่องเลย ขับไปเชือกเนี่ย รถรถสูงๆอย่างเดียวครับผมค่อยขับครับ ค่อยขับดูไป นะดูครับใครจะมาก็มาได้ครับใจต้องถึงครับนะนะ ไปลุยกันต่อครับ ลุยครับลุยครับ ไปลุย ยาวๆเลยครับนะ นะ โหดมากครับ เราไม่เป็นหนอนไล่ทั้งนั้นครับ นี่ครับนะ แต่ละช็อต ยอด ผมขับรถมือเดียวด้วย ค่อยๆไปให้นานาดูนะครับ ทางสุดยอดมาก มันก็ตกด้วยครับ นะครับ ผมก็ลงข้างทางครับ รอบๆนะครับนะ มีหน่อไม้ข้างทางด้วยครับ ถ่ายให้ยาวๆไปเลยเส้นทางที่เราจะไป นี่นี่ขากลับแล้ว ฝนตกด้วย ข้ามสะพานสะพานน้ำครับน้ำก็นี่ ยาวๆไปเลย จะมานะครับมาได้นะครับ โอ้โหสุดยอด โอ้โห ต้นไม้ล้มครับ ต้องรอดอยู่แล้วครับ ไปต่อครับยาวเลยครับ เอาออก ต้นไม้ล้มครับไม่ไหวแล้วครับนะนะถ่ายด้วย